สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ ตอนนี้เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณ เขาคิดถึงคุณมาก แต่ว่าเขาพยายามจะไม่คิด ทำไมอ่ะ คือคิดถึงมากนะ คิดถึงเรื่องราวดีๆ คิดถึงวันคืนเก่าๆ ที่คุณกับเขาเคยมีกันและกันอะไรอย่างเงี้ย เคยคุยกัน เคยอยู่ด้วยกัน อะไรดีๆ โมเมนต์ดีๆ ระหว่างคุณกับเขา แต่มันมีความพยายามอดทน อดกลั้น มีความพยายามที่จะไม่นึกถึง พยายามที่จะไม่คิดถึง พยายามจะไม่สนใจ พยายามที่จะ ปกปิดความรู้สึก แล้วก็เมินเฉยต่อความรู้สึกของตัวเอง บางคนอาจจะแบบหานู่นหานี่ทำ ทำงาน ทำอะไรเยอะแยะมากมายไปหมดเลยอะ คือทำให้ตัวเองยุ่งเข้าไว้ ทำให้ตัวเองยุ่งเข้าไว้เพื่อที่จะไม่ต้องนึกถึง ไม่ต้องคิดถึง เอาจริงๆนะ เรามองว่าความคิดถึงของเขามันแทบจะระเบิดออกมาอยู่แล้วอะ เพราะว่าเขาเก็บเอาไว้เยอะมาก ไม่ใครก็ใครอะที่อยากที่จะมีครอบครัวหรืออยากที่จะจริงจังในความสัมพันธ์เนี้ย อาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ แต่อีกคนหนึ่งอะไม่พร้อม คนหนึ่งอยากคบหาแบบจริงจัง อยากสร้างครอบครัว อยากแต่งงาน อาจจะมีการพูดคุยกันแล้วนะคะ แต่อีกคนหนึ่งอะรู้สึกว่าไม่พร้อม ทีนี้ความเห็นไม่ตรงกัน ความเห็นไม่ตรงกัน มันกลายเป็นปัญหา ถามว่าตัวเขาอะอยากที่จะจริงจังกับคุณไหมก็อยากนะ ก็อยากอยู่นะ แต่ว่ามันยังต้องรออะไรบางอย่างอยู่ คือเหมือนตัวเขายังไม่พร้อม หนึ่ง อาจจะไม่พร้อมในเรื่องของความรู้สึก ยังไม่พร้อมที่จะลงเอย ยังไม่พร้อมที่จะจริงจัง ยังไม่พร้อมแต่งงาน ยังไม่พร้อมมีครอบครัว หรือยังไม่พร้อมที่จะมีแฟนแบบจริงๆจังๆ อะไรแบบนี้ค่ะ ยังไม่พร้อมมีคนรักแบบจริงจัง แต่ถามว่าอยากไหม ก็อยากนะ แต่ใจมันยังแบบกล้าๆกลัวๆ แต่ ก็รออยู่ ก็รอจังหวะอยู่ คือ ความอยากอะมันมีมาก มันมีมากกว่าความกลัว แค่มันติดอะไรอยู่นิดหน่อยเท่านั้นเอง กับอีกประเด็นที่สองก็คือว่าตัวเขาอะพร้อมละ พร้อมที่จะลงเอย พร้อมที่จะจริงจังและ แค่รอ บางสิ่งบางอย่าง เช่น ถ้าสมมุติว่าเขามีครอบครัวอยู่แล้ว หรือว่า เขามีติดพันธะอื่นๆอะ เช่นติดพันธะที่ว่าเขามีตัวจริง เขามีแฟนที่กำลังจะเลิก แต่มันยังเลิกไม่ขาด มันยังไม่จบ หรือ มีครอบครัวอยู่แล้ว มีสามีหรือภรรยาอยู่แล้ว แต่ยังไม่ได้หย่าขาดอะไรแบบนี้ค่ะ คือรอให้มันจบ ให้มันสิ้นก่อน แล้วถึงจะทำได้ตามใจที่ปรารถนา หรืออาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้ อาจจะยังติดภาระหน้าที่อื่นๆ อะไรอย่างเงี้ย เช่น อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะ แต่เราไม่รู้ว่าเขาติดภาระ เรื่องอะไร เช่น เขาอาจจะตกงานอยู่ แล้ว กำลังโฟกัสเรื่องของงาน กำลังแบบว่าหางาน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้งานที่ไหน เขาอาจจะต้อง ย้ายที่ย้ายถิ่น เดินทางไกลอะไรอย่างเงี้ย อาจจะต้องห่างจากคุณก็ได้ ซึ่งมันก็ต้องมาคิดกันดูอีกทีหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย หรือ อาจจะเป็นเหตุผลอื่นๆก็ได้อะค่ะ ที่ก็ค่อนข้างจะสำคัญ แล้วก็อาจจะมีผลต่อความสัมพันธ์อยู่เหมือนกัน ใจจริงอะเขาก็รักคุณนะ แล้วก็เป็นห่วงเป็นใยคุณ ห่วงความรู้สึกของคุณ เขารู้ว่าคุณคิดยังไง เขารู้ว่าคุณรักเขา เขารู้ว่าคุณแคร์เขามากด้วย เขารู้ว่าคุณก็รู้สึก แบบ รู้สึกดีกับเขาอะ แต่ว่าตัวเขาอะมีความกังวลเยอะ เยอะมากๆ เขากลัวนู่นกลัวนี่ ลึกๆในใจมันก็รักแหละ แต่มันมีความกลัว มันมีความแบบไม่มั่นใจ มันมีความ รู้สึกว่ายังมองหาทางออกกับความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ หรือบางทีมันอาจจะต้องรอจังหวะ รอเวลาอะไรอย่างนี้ด้วย เขารู้นะว่าคุณเป็นคนสำคัญในชีวิตของเขาอะ เป็นคนที่สำคัญมาก แล้วเขาก็อยากให้คุณอยู่ข้างๆเขา อยู่เคียงข้างเขา อยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณแบบจริงจังและมั่นคง แต่ก็ยังลังเลไม่แน่ใจยังตัดสินใจไม่ได้อยู่ดีนะตอนนี้ คือเขาคิดเยอะนะเรื่องของคุณอะคิดวนไปเวียนมา แต่ว่า จนเขารู้สึกรำคาญความคิดตัวเองอะแบบเขาจะคิดเรื่องคุณอะไรนักหนาอะไรอย่างเงี้ย จนอย่างที่บอกค่ะ ตั้งแต่เปิดไพ่ไปตอนแรกอะที่เขารู้สึกว่า ไม่อยากคิดอะพยายามจะอดทนอดกลั้น พยายามเก็บความรู้สึกตัวเอง พยายามที่จะไม่นึกถึงทั้งๆที่ เขาคิดถึงคุณมากๆ คิดถึงแทบจะตลอดเวลา แต่ว่าพยายามที่จะไม่สนใจ <laughs> อย่างที่บอกพยายามมาหานู่นหานี่ทำเพื่อให้ตัวเองไม่ว่าง เพื่อที่จะได้หยุดคิด เพื่อที่จะได้ไปโฟกัสเรื่องอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย เขาคิดเรื่องคุณกับเขาแบบวนไปเวียนมา คิดถึงเรื่องความสัมพันธ์ คิดถึงความเป็นไปได้ แต่เอาจริงๆอ่ะเรามองว่าถ้าจากไพ่ที่เปิดมาทั้งหมดนะ ถ้าถามถึงความรู้สึกอ่ะ เขารักคุณนะ เขามีความรู้สึกที่ค่อนข้างจะลึกซึ้งกับคุณ แล้วก็ เหมือนเป็นความผูกพันแบบลึกๆที่ยากจะตัดใจ ยากที่จะลืม ยากที่จะ ปฏิเสธอ่ะ เพียงแต่ติดที่ ความพร้อมสถานการณ์อะไรต่างๆ อย่างที่บอกไปบางคนติดพันธะ ที่มันยังอีลุงตุงนางอยู่ ยังเคลียร์ไม่ได้ ยังเคลียร์ไม่จบ หรือบางคนติดที่ปัญหาที่ความคิดของเขาเองที่เขากลัวนู่นกลัวนี่ ไม่กล้าตัดสินใจ ไม่กล้าคิด ไม่กล้าทำ แล้วค่อนข้างจะ หวาดระแวงหรือคิดลบ คิดไปก่อนว่ามันจะไม่ดีอย่างนั้น มันจะไม่ดีอย่างนี้ ทั้งๆที่มันยังไม่เกิดขึ้นนะคะ ก็ มันก็เลยทำให้ ไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนว่าแบบมันจะไปทางไหนยังไงดี ยังติดที่ ความคิดของเขา ก็ต้องรอให้เขาตกผลึกอะต้องรอให้เขาแบบ ยอมรับความรู้สึกของตัวเองให้ได้ แล้วก็ ยอมรับ และกล้าที่จะทำกล้าที่จะตัดสินใจ เขาจะต้องมีความกล้ามากกว่านี้ ถามว่ามันจะเป็นไปได้ไหมที่เขาจะแบบกล้าตัดสินใจในวันหนึ่ง เป็นไปได้ค่ะ วันหนึ่งเขาจะมีความมั่นใจมากพอนะคะ ไม่ต้องห่วง แค่คุณจะต้องรอ คือถ้าคุณอดทนได้ คุณรอเขาได้ก็รอ แต่ถ้าคุณรอไม่ได้ คุณทนไม่ได้ คุณไม่อยากรอแล้ว อันนั้นก็ตามใจเหมือนกัน ไม่ต้องรอก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องรอ เราแค่บอกว่าถ้าถามถึงแนวโน้มว่าวันหนึ่งเขาจะกล้าตัดสินใจเลือกคุณไหม เขาจะกล้าตัดสินใจที่จะ take action อะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหม ไพ่ออกมาบอกว่ากล้า วันหนึ่งเขาจะเชื่อมั่น แล้วก็กล้าตัดสินใจ กล้าเลือกในสิ่งที่เขารัก กล้าทำในสิ่งที่เขาต้องการ นะคะ ประมาณนี้จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ